สวัสดีครับเพื่อนๆผม achirawich amken นะครับผัดนะครับโอ้โหมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆนะครับอ่ามาฝากนะครับก็มาแชร์นะครับก็คือวันนี้นะครับอ่าเพื่อนๆเนี่ยผมว่าหลายๆคนนะครับว่าเวลาที่เราถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเราต้องการจะโพสต์บน Story Story ของ Facebook ใช่ไหมครับคือ Story Facebook เนี่ยมันให้ความยาวเวลาเราโพสต์อ่า Story เนี่ยมันก็จะให้ความยาวแค่ ยี่สิบหก วินาทีใช่ไหมครับแต่บางทีเราถ่ายคลิปเนี่ยหนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะทำให้ story นั้นอะยาวกว่านั้นได้ใช่ไหมมันก็มีไอเดียมันจะมีไอเดียเทคนิคนะก็ผมก็เอามาแบ่งปันนะครับ ว่ามันสามารถทำได้ไงก็คืออย่างตอนที่ผมไปฮาวายใช่ไหมครับก็นั่งเล่นโทรศัพท์แฟนแล้วก็พบว่า iPhone เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่านะอะไรนะความทรงจำใช่ไหมครับคือเวลาเราเลือกไปตรงความทรงจำของ iPhone นะครับวันที่เท่านั้นเท่านี้ครับเราสามารถจะสร้างวิดีโอ short เป็น short video ก็คือวิดีโอสั้นๆ ประมาณสักนาทีหนึ่งหรือนาทีกว่าๆประมาณนี้ครับนาทีนิดๆนะครับเนาะได้เลยแล้วแล้ว iPhone เขาก็จะเลือก random เพลงมาให้เราเองอะไรประมาณนี้ครับแต่พอเวลาเราจะมาโพสต์ลง story อ่ะ story Facebook ก็ตัดอีกตัดให้เหลือแค่อ่ายี่สิบหกวิอีกใช่ไหมครับอ่านี่เรามาดูว่าเราจะแก้เราจะทำยังไงให้วิดีโอประมาณสักหนึ่งนาทีเนี่ยหรือสองนาทีเนี่ยสามารถโพสต์เป็น story ได้ยาวจนจบคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอ่าก็ไปดูกันเลยนะครับผมคือเลยเพื่อนๆนะครับเนี่ยเราเราก็มี Facebook กันทุกคนอยู่แล้วเนาะอ่าอันนี้ Facebook ผมนะครับ achirawich amken นะครับผม เอฟ ซี ผัดนะครับอ่าปกติ story มันจะได้ประมาณยี่สิบหกวิใช่ไหมครับอ่าอันนี้เราจะทำให้มันประมาณหนึ่งนาทีนะครับเราก็ไปที่ Messenger นะครับเราก็ไปเปิด Messenger ของเพื่อนคนที่เราส่งประจำอาจจะเป็นพี่เราน้องเราแฟนเราก็ได้นะครับแล้วเพื่อนๆเห็นเอ่อรูปเอ่อรูปที่เป็นรูปวิวใช่ไหมครับรูปวิวนะครับอ่ารูปวิวเนาะติดกับไมค์นะรูปวิวเหมือนเราจะเหมือนเราจะส่งรูปให้เพื่อนปกติครับแต่เราไม่ได้ส่งรูปนะครับอ่าเราจะส่งวิดีโอที่มีความยาวประมาณหนึ่งถึงสองนาทีประมาณนี้นะครับผมจำไม่ได้ว่ามันส่งได้ยาวกี่นาทีแต่ว่าถ้า story เรามันมีความยาวเกินคนก็ไม่ดูครับถ้ามันไม่ได้น่าสนใจเนาะประมาณนาทีกว่าๆนาทีกว่าๆสองนาทีนี่ยังมีคนพอดูกับเราอยู่นะครับนี่เราก็เลือกรูปภาพทั้งหมดใช่ไหมครับอ่านี่เราก็ไปหาวิดีโอวิดีโอที่เราแบบอยากจะโพสต์นะครับอ่านี่ผมก็เตรียมไว้นะครับอันนี้อย่างนาทีครึ่งเนี้ยนะครับลูกเตะตะกร้อเนี่ยครับก็คงไม่มีใครดูแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวไปดูวิดีโออื่นนะครับ อ่า วิดีโอ อ่า อย่างเงี้ยหนึ่งนาทียี่สิบห้าเห็นไหมครับ เนี่ยหนึ่งนาทียี่สิบห้า หนึ่งนาทีสิบเก้าเงี้ย ก็ได้นะครับ วิธีของผมเนี่ยครับ สามารถโพสต์ได้นะครับ แต่ผมไม่เอานะครับ ผมจะเอาคลิปที่ผมไปฮาวายมาโพสต์ลงสตอรี่ของจริงเลยนะครับ เดี๋ยวนะ หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้นั่งเล่นอยู่หาเจออยู่นะครับ เดี๋ยวนะ อ่า เจอแล้วครับ เจอแล้ว นี่ครับ นาที หนึ่งนาที อันล่างสุดครับ ขวา เดี๋ยวนะ อันล่างสุดซ้ายมือนะครับผม อ่า ก็คือ อ่า คลิปนี้นะครับ เราก็เลือกมา เห็นไหมครับ เวลาเราเลือกคลิปจะ จะส่งให้กับเพื่อนเนี่ย เหมือนเราจะส่ง พูดง่ายๆ เหมือนเราจะส่งรูปให้กับเพื่อนใน Messenger ปกติ แต่เราไม่ส่ง เราคลิก คลิกเลือกมาก่อน คลิป เลือกคลิปที่มันมีความยาวประมาณนาทีหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเราก็เลือกตรงคำว่าแก้ไข เราไม่ได้เลือกส่งนะครับผม ย้ำนะครับ เลือกตรงคำว่าแก้ไข กดตรงคำว่าแก้ไขปุ๊บ อ่า มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้มันจะมีคำว่า Story เห็นไหมครับ เราคลิกคำว่า Story ปุ๊บ ไอคลิปวิดีโอหนึ่งนาทีเนี้ย หนึ่งนาทีหน่อยๆตรงเนี้ย ก็จะไปเป็น Story ของเราบนหน้าฟีด ไอหน้า Facebook เลยนะครับ เป็นความยาวหนึ่งนาทียี่สิบวินาที โดยไม่ตัดเลยนะครับ มันก็จะเป็นคลิปที่ยาว แต่ว่าเพลงมันก็จะใช้เพลง อันนี้เป็นมันทำมาจาก iPhone มันก็จะเป็นเพลงที่มาจาก iPhone นะครับ แต่ถ้าเราจะทำใส่เพลงอื่น เราก็ไปทำบน โปรแกรมตัดต่ออื่น อย่างเช่น CapCut หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะ อ่า ก็งั้นผมก็คลิกตรง Story ของคุณนะครับ อ่า มันจะขึ้นคำว่าเพิ่ม Story ของคุณแล้วนะครับเนาะ อ่า ประมาณนั้นเลยนะครับ นี่เราไปดู Story ตรง Story ของเรานะครับ บน Facebook นะครับ มันอาจจะยังไม่มานะครับผม เพราะว่ามันความยาวมันนานนะครับ อ่า อาจจะยังไม่มานะครับ อาจจะนานนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นเวลาเขาเรียกอะไรนะ หนึ่งนาทีเนาะ ต้องให้เวลา อ่า Facebook อัปโหลดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า โอเคครับเพื่อนๆนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าที่เราตั้ง story ไปเมื่อกี้เป็นยังไงนะครับผม อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตถอดแว่น <laughs> อ่า นะครับ เมื่อกี้ต้องทิ้งเวลาพักหนึ่งเหมือนกันนะ กว่าที่ Facebook จะโหลด อัปโหลดวิดีโอนั้นขึ้นไปนะครับ ตัว story ของเรานะครับ อันนี้ก็เมื่อเช้า นี่ครับ มันก็จะเป็น story ที่เป็นความยาวหนึ่งนาทีโดยที่ไม่ ไม่ตัดเลยนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็น story แบบยาวไปเลยหนึ่งนาที นาทียี่สิบวิเลยนะครับ อันเนี้ยก็เป็น story ยาวๆไปเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เวลาเพื่อนๆทำนะก็ต้องรอนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเมื่อกี้ผมก็ทำทำสองรอบเพราะกลัวมันไม่ขึ้น <laughs> ปรากฏว่ามันขึ้นไปแล้วนะ ก็เลยกลายเป็นมันมีสตอรี่สองอัน ผมก็เลยต้องมาคลิกไอ้ตรงจุดสามจุดนี้แล้วก็ลบ อ่า ลบออกไปอันนึงนะครับผม อ่า ลบวิดีโอออกไปอัน คลิกตรงคำว่าลบวิดีโอออกไปอันนึงเนาะ ประมาณนั้นเลยนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นสตอรี่ที่ยาว หนึ่งนาที ยี่สิบ วินาทีนะครับ ที่สามารถโพสต์อยู่บน อ่า สตอรี่ของ Facebook ได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยครับ เอฟ ซี ผัดครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีนะครับผม